เอโย what's up สวัสดีครับ ผมพรีเมียมจากร้าน BView Motorbike นะฮะ วันนี้นะครับเราพามารีวิวรถเข้าใหม่หนึ่งคันนะครับ เป็นเจ้าคันนี้เลย YAMAHA YZF R สิบห้า นะครับ ปี สองพันยี่สิบจุดยี่สิบเอ็ด นะฮะ คันนี้เดิมๆเลยนะครับ จากโรงงานเลยนะ สีดำสวยๆเลยนะครับผม อ่า มีโหลดข้างหน้ามาให้ด้วยนะฮะ ประมาณนิ้วครึ่งถึงสองนิ้วนะฮะ สวยๆเลยนะครับผม เครื่องเดิมนะครับจากโรงงานนะฮะ ขับขี่ใช้งานได้ปกติครับผม เครื่องไม่เคยแกะเลยนะ ท่อเนี่ยเป็นท่อเดิมผ่ามาให้นะครับผมเสียงไม่ได้ดังมากนะฮะ คันนี้สวยๆเลยนะครับผมดอกยางหน้าหลังมีมาให้พอใช้นะครับ ใช้งานได้ยาวๆเลยครับผม อ่ารถพร้อมขับขี่ใช้งานมากครับผม สวยๆเลยนะฮะคันนี้นะอ่าเครื่องฝั่งนี้นะครับสวยใสสะอาดมากครับเครื่องไม่เคยแกะแห้งๆเลย อ่าขับขี่ใช้งานได้ปกติเลยนะรถนะ อ่าอาจจะมีร่องรอยตามการใช้งานมาบ้างนะครับ เป็นเรื่องปกติของรถมือสองเลยนะ แต่สภาพโดยรวมคือยังสวยๆอยู่เลยนะฮะ อ่าโซ่สเตอร์สวยใสสะอาดมากครับยางหลังเต็มๆเลยนะฮะ อ่ามีท้ายสั้นมาให้ด้วยนะครับผมร้านเรา service ให้หมดแล้วนะฮะเดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์กันเลยดีกว่าครับ คันนี้นะฮะเลขไมล์อยู่ที่ สองหมื่นแปดพัน โลนะครับผมมาฟังเสียงท่อกันเลย อ่าเสียงไม่ได้ดังมากนะฮะท่อเดิมผ่ามาให้นะครับ อ่าเสียงจะประมาณนี้เลยนะครับผมนะ คันนี้นะครับเปิดเสนอราคาขายไม่แพงเลย ขายอยู่ที่ สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับผมมีเล่มพร้อมเอกสารครบเลยนะฮะใครสนใจนะครับช่องทางการติดต่อจะอยู่ด้านบนเลย